สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุณวสุ อ่ำทับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งเลขที่สามสิบสามโรงเรียนเซนต์แมรี่ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการทดลองเรื่อง ต้นไม้ต้องการน้ำจริงหรือไม่ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ มีสองกระถาง ช้อน เมล็ดพันธุ์ต้นอ่อนทานตะวัน ดิน น้ำ นำดินใส่กระถางไม่ต้องเต็มนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะใส่เมล็ดพันธุ์ลงไป นำดินที่เหลือมากลบนะครับ เราจะเกลี่ยดินให้เสมอกันแบบนี้ เราจะนำกระถางไปวางที่มีแสงแดด และรดน้ำ หนึ่ง สอง สาม เราจะมาดูกันว่ากระถางไหนจะโตก่อนกัน นี่ก็ผ่านมาเจ็ดวันแล้วนะครับ ต้นอ่อนทานตะวันของเราค่อยๆเติบโตขึ้น วันนี้เราจะมาสรุปผลการทดลองกันครับ ว่าน้ำสำคัญต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้จริงหรือไม่ จากผลการทดลองพบว่า ต้นอ่อนทานตะวันที่ได้รับการรดน้ำทุกวัน เจริญเติบโตได้ดี ลำต้นแข็งแรง ส่วนต้นอ่อนทานตะวันที่ไม่ได้รับน้ำกลับไม่เติบโต สำหรับวันนี้การทดลองจบแล้วนะครับ สวัสดีครับ